ใครเขาปลูกกะเพราปีนี้ ปีหน้าหนาว แต่นี่จะลองดู โดม <laughs> จะรอดหรือจะร่วง เพราะว่ากำลังทดลองอยู่ว่า ถ้าเกิดเออกะเพราร้อนปีนี้นะ ปีหน้าหนาวนี่นะ โอ้บันเทิงเลยค่ะ คือ จะไม่ใช้ฮีเตอร์แล้ว เออ พูดผิดไหมเนี่ย เออ เดี๋ยวแก้ใหม่ก็ได้ จะไม่ใช้ฮีเตอร์แล้ว เพราะว่าใช้ฮีเตอร์เปลืองมากเลยนะคะ เลือดไหลซิบๆเลย จ่ายบิลแต่ละที จะร้องไห้ อากาศต่ำมาก นั่นค่ะ นี่ค่ะ น้องกะเพรา มองเห็นไหม มะเขือบัง นึกว่าจะไม่มีกระถางเล็กก็เลย พอดีอันนะ ขึ้นไปดูไอ้แถวแถวกลุ่มกะเพรากลุ่ม กลุ่มเอ่อโหระพา ก็เลยเห็นน้องกระถางเล็กก็เลย พอดี มีอยู่กระถางหนึ่ง ก็เลยเอามาปลูกดู หน่วยกล้าตายค่ะ หน่วยกล้าตาย อันนี้ก็น้องแมงลัก น้องแมงลักนี่ไม่ไม่ไม่ทนนะ <laughs> จะจะอ่อนแอกว่ากะเพรานะคะ ถ้าแมงลักรอดที่ก็สุดยอดแล้วแหละ ปีหน้าลุย เขาก็ยังอยู่ดีกินดีอยู่นะ <laughs> กินดีก็คือให้น้ำเฉยๆ เขียว ไม่มีท่าทีจะคอตกหรือว่าเหี่ยวเหืออะไร ก็ยังสดชื่นอยู่นะ มะเขือ เขาก็แข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งนะ ก็ยังได้กินอยู่ ยังได้กินเรื่อยๆอยู่ ลูกชายเด็ดไปเรื่อยเลย นะคะ นี่ก็ทำพันธุ์ เอาไว้ทำพันธุ์ นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็ พริกขี้หนู เนี่ย เขาก็ทนในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ก็ดูเหมือนจะ ไม่มีลูกเลย รอลุ้นต่อไปค่ะ ยังเดือนพฤศจิกาอยู่เลย ต้องลุ้นเดือนธันวาโน่น โอเค เดี๋ยวเดือนธันวาจะมาอัปเดตให้ใหม่นะคะ